สวัสดีครับ ป๊อป Popsicle13 นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวรองพื้นของ L.A. Girl ที่ออกใหม่กัน ขั้นตอนแรกเดี๋ยวขอทากันแดดก่อน ป๊อปใช้ของ Mizumi นะครับ ตัวนี้เป็นตัว waterproof แต่ว่าป๊อปรู้สึกว่าป๊อปชอบตัวธรรมดามากกว่าที่เป็นฝาสีฟ้า อันนี้ผสม Shimmering Skin Base ของ Merrezca เข้าไปด้วยนะครับ เบสตัวนี้มันจริงแล้วป๊อปป๊อปชอบแต่ว่ามันเกลี่ยยาก ก็เลยเวลาทาพอเอาผสมกันแดดแล้วว่ามัน ทำให้เกลี่ยได้ง่ายขึ้น และนี่ก็เป็นรองพื้นที่เราจะมาลองกันในวันนี้นะครับ เป็น L.A. Girl Pro Coverage Illuminating Long Wear Foundation คือตัวเนี้ยมัน มีความคล้ายคลึงกับ Makeup Forever Ultra เอช ดี นะครับ เพราะว่าทั้งแพคเกจจิ้งทั้งอะไรเลย สีที่ป๊อปใช้จะเป็นสี Nude Beige ซึ่งมันจะเข้มกว่าผิวป๊อปนิดนึง แต่ป๊อปรู้สึกว่าโอเคนะ โอเค เดี๋ยวลองทากันเลยดีกว่า ครึ่งหน้าป๊อปจะลองใช้เป็น เอ่อฟองน้ำนะ อีกครึ่งหน้าป๊อปจะใช้แปรงนะครับ เดี๋ยวลองครึ่งหน้านี้ก่อน ฝั่งนี้ก่อน ปกปิดโอเคเลยอ่ะ ป๊อปว่าประมาณแบบ medium coverage นะ แล้วก็เกลี่ยง่าย อ่ะ ครึ่งหน้า มีรองพื้น หน้าสด อืม work นะ work เด้อ เดี๋ยวเรามาลองลงข้างนี้ต่อกัน โดยที่เราจะใช้เป็นฟองน้ำ ตัวนี้ป๊อปใช้ของ Real Technique นะครับ โอเค ลงทั่วหน้าเรียบร้อย ที่แน่ๆเลยคือว่า มันเป็นรองพื้นที่ เปียก คือแบบว่า เหลว แล้วก็พอลงไปที่หน้าก็ลองรู้สึกว่ามันแบบ มีความแบบน้ำๆอยู่อะนะ มันแบบ เพราะว่าจริงๆอาจจะเพราะว่ามันคือ illuminating ก็ได้นะ มันคือ illuminating foundation ใช้แปรงกับใช้ฟองน้ำไม่ได้ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกัน คือแบบว่าใช้ได้ง่ายเหมือนกันแล้วแต่คนถนัดแล้วแต่คนชอบเลย รองพื้นตัวเนี้ยจากที่ดูรีวิวนะ ยังไงก็ต้องเซตด้วยแป้งนิดนึง ยิ่งแต่ถึงถึงตอนนี้อากาศบ้านเมืองเรามันจะแบบว่ามีความแบบเย็นบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวป๊อปจะมาแต่งหน้า ต่อด้วย ขั้นตอนอื่นๆกันนะครับ มีความบ้าบอกับ L.A. Girl นะเนี่ย เพราะว่าเราปลื้มคอนซีลเลอร์มา ตัวนี้ Pro Conceal ป๊อปใช้สี Creamy Beige กับ Porcelain ใต้ตา แต่หัวเนี่ยมันควบคุมยากอะ แต่มันดีนะ ใช้ Porcelain แบบไม่เยอะแบบให้มันแบบสว่างขึ้นนิดนึง แล้วก็เกลี่ยด้วยฟองน้ำ ทีนี้รองพื้นที่มันดูเข้มเมื่อกี้มันก็จะดู มีมิติมากขึ้น นะถ้าเกิดใครไม่ชอบไม่ต้องใช้แบบคอนซีลเลอร์ใต้ตาสว่างแบบป๊อปก็ได้นะครับ ต่อมาลงเป็น contour ป๊อปใช้สี Toast มันแบบมันเนี่ยมันควบคุมอันนี้ยากอะ โอเครองพื้นมันฉ่ำมากเลยอะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาเซตด้วยแป้งป๊อปใช้ อาร์ ซี เอ็ม เอ No Color Powder แพ็กเกจมันแบบ กับกับกระโปกกระโหลกกะลามากแต่ว่าแป้งมันดี แป้งใช้ของ Touch Up หน้าแมททันใด เออ ต่อมาป๊อปจะลงเอ่อ เอ็น วาย เอ็กซ์ No Filter Powder ที่กรอบหน้านะครับ เนี่ยวนแบบเนี้ย แบบเพื่อที่จะเกลี่ยให้มัน เนียนมากขึ้น ต่อมาลง contour ฝุ่น ป๊อปใช้ Marc Jacobs Insta Mark เบอร์ สี่สิบ นะครับ ใช้สีไฮไลท์ปัดใต้ตาไปอีกนิด ปัด bronzer เพิ่มนิดนึงใช้ของ Three Concept Eye นะครับ ตัวนี้แบบเก่ามากแล้วอะ แต่ว่ามันสีมันสวย ไฮไลท์วันนี้ใช้ Physician Formula กับ Morphe เอ็ม ห้า สิบ ปัดวนๆไปเลย ใช้ของ Freedom Brow Palette Freedom เป็นแบรนด์ที่อยู่อังกฤษ และมีขายบ้างที่ Eve and Boy เล็กน้อย เพราะว่าใช้ฝุ่นอย่างเดียวนะวันนี้ หรือใช้ดินสอด้วยดี ใช้ดินสอด้วยดีกว่า ใช้ดินสอของ The Sam ก่อน เป็นสีน้ำตาลเทา โอเค พอกันกับการลง ดินสอ และต่อมาเราจะลงด้วยฝุ่นป๊อปใช้สีประมาณนี้นะ สองสีนี้ ปัดคิ้วด้วย Make Me Brow ของ Essence สองสี เรื่องเยอะ ประมาณนี้ก็ เรียบร้อย เดี๋ยวป๊อปขอลองป๊อปฉีดสเปรย์น้ำแร่นิดนึงให้มันแบบไม่แป้งมากไปนะ สิบเอ็ดโมงสิบสี่นะ เดี๋ยวมา อัปเดตกันว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เวลาหกโมง กินเวลาไปทั้งหมด หกชั่วโมงครึ่งหลังจากตอนที่แต่งเสร็จมาตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งเนาะ อ่านี่เรามาดูสภาพหน้าตอนนี้กัน ก็คือว่าหน้ามันแล้วแหละ เพราะว่าวันนี้แบบว่ามีความไปสยามไปนู่นไปนั่นไปนี่มา เดี๋ยวเรามาลองซับมันออกก่อน แต่ที่ตอนนี้รู้สึกได้คือว่าตรงจมูกมันมาก แล้วก็มีแบบที่อื่นก็ว่าแต่ว่า จุดสังเกตเลยก็คือว่ามันอ่ะไม่เป็นคราบเลย ใต้ตาไม่ตกร่องที่จมูกด้วย ถือว่าตัวนี้เป็นรองพื้นที่ดีมากๆเลยนะป๊อปในความคิดป๊อปสำหรับราคาประมาณ ที่อเมริกาเนี่ยจะสิบเหรียญแต่ที่ถ้าเรา pre ในไทยมาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเหลือประมาณเอ้ยไม่ใช่ก็จะกลายเป็นประมาณสี่ร้อยไม่เกินห้าร้อยการปกปิดปานกลาง เกลี่ยง่าย ดูเป็นผิว นะ แล้วก็ราคาไม่แพง ส่วนมันอันนี้มันไม่คุมมันอยู่แล้ว เพราะว่ามันชื่อว่า illuminating แต่ด้วยความที่มันถึงมันจะไม่คุมมันเนี่ย แต่ว่ามันก็ไม่เป็นคราบ มันมันก็คือมีความ long wear ระดับหนึ่งนะ แต่ปอก็คิดว่าคงจะไม่อาจถึงขั้นแบบสิบชั่วโมงยี่สิบ สิบห้าชั่วโมงอะไรเงี้ย ก็อาจจะไม่ถึง แต่ด้วยความที่ว่ามันมีข้อดีของมันอีกก็คือว่ามันมีสีให้เลือกเยอะด้วย ก็คือว่าอาจจะหาทุกคนอาจจะหาสีเหมาะที่เหมาะกับตัวเองได้ อย่างป๊อปเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะสีใช้สีที่อ่อนกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าป๊อปว่าใช้สีเนี้ยโอเคแล้วนะครับ ส่วน ถ้าให้เทียบกันว่าเนื้อตัวนี้กับเนื้อตัวของ Makeup Forever มันต่างกันยังไง คือป๊อปไม่มีตัวนั้น แต่ว่าป๊อปเคยใช้ กับหน้าคนอื่นกับหน้าลูกค้าอะไรเงี้ย แล้วป๊อปรู้สึกว่าตัวนั้นอะ ของ Makeup Forever เนื้อจะหนากว่า ส่วนตัว L.A. Girl เนี่ยจะบางกว่า แล้วก็จะ ฉ่ำกว่า ส่วนตัวนู้นอ่ะจะมีความแบบว่าซาตินกว่านิดนึงนะ แต่โดยรวมว่าคือเธอมัน สี่ร้อยอ่ะ แล้วมันคุณภาพดีมาก เนื้อดี สีดี แพคเกจจิ้งแบบ แบบดูแพงอ่ะ มันดูแพงมากกว่าราคาของมันเยอะเลย ก็คือว่า ถ้าหาได้ก็ลองดูยิ่งใครที่ชอบผิว ฉ่ำหรือว่าใครที่ผิวแห้งเนี่ยก็ลองดูต้องชอบแน่ๆ ส่วนใครที่ผิวมันก็คือก็แน่นอนว่าต้องเซตด้วยแป้ง หรืออาจจะใช้ primer ที่คุมมันช่วยก็ได้นะครับ โอเค อีกตัวนึงที่อยากจะแบบชื่นชมก็คือความดีงามของแป้งตัวนี้ อาร์ ซี เอ็ม เอ No Color Powder คือแบบ ลอร่าตกกระป๋องไปเลยอะเจออันเนี้ย อันนี้คือดีกว่ามาก รักปลื้ม ตัวนี้ราคาประมาณ หกร้อยอ่ะป๊อปป๊อปสั่งมาประมาณ หกร้อย บาท ถือว่าโอเค สำหรับการรีวิวรองพื้น L.A. Girl คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์นะครับ สามารถติดติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กล่อง description box ด้านล่างนี้นะ เดี๋ยวป๊อปจะทิ้งไว้ ไม่ว่าจะอาจจะเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าข้อมูลเพิ่มเติมที่ มีเกี่ยวกับรองพื้นหรือว่ารีวิวอื่นๆที่ป๊อปเคยรีวิวป๊อปก็จะใส่ไว้ที่ลิงก์ด้านล่างเหมือนกัน ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ